สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และอัญเชิญขึ้นประดิษฐานณพระวิมาน พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาที สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และอัญเชิญประดิษฐานณพระวิมาน
อย่างเช่น
พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท โอกาสนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ และพระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อเสด็จเข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ซึ่งประดิษฐานในบุษบกแว่นฟ้าเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดล แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ที่ประดิษฐานบนพระแท่นมหาเศวตฉัตร พระสงฆ์สามสิบรูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระ จากนั้นทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะผู้เป็นประธานสงฆ์สำหรับภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ทรงประเคนพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะจนครบสามสิบรูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานเจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระพรหมเมธีวัดสัมพันธวงศ์ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาอัปปมาทธรรมกถาจบถวายอนุโมทนาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปเท่าพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรขึ้นนั่งยังอาสน์สวดปาติกาจบทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา ระหว่างพระสงฆ์รับพระราชทานฉันในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเจ้าพนักงานได้เทียบพระที่นั่งราเชนทรยานสำหรับอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรไว้ที่เกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทตั้งขบวนพระบรมราชอิสริยยศประกอบด้วยตำรวจหลวงมหาดเล็กเป็นคู่แห่สี่สายนายทหารราชองครักษ์เป็นคู่เคียงพระที่นั่งราเชนทรยานทรงพระโกศพระบรมอัฐิพร้อมด้วยเครื่องพระอภิรุมชุมสายมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะพระกลดบางพระศูนย์พัดโบกภูสามาลาประคองและมหาดเล็กพระราชพิธีอัญเชิญเครื่องพระบรมราชอิสริยยศเลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานในพระวิมานพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรลงจากบุษบกแว่นฟ้าเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดลออกทางพระทวารพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้านมุขตะวันออกไปยังเกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินตามเจ้าพนักงานภูษามาลาประดิษฐานพระโกศพระบรมอัฐิในบุษบกพระที่นั่งราเชนทรยาน ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศาสตราจารย์คลินิกประดิษฐ์ปัญจวีนินแพทย์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นผู้ประคองหน้าพระโกศพระบรมอัฐิขบวนพระบรมราชอิสริยยศประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะแล้วยาตราขบวนพระบรมราชอิสริยยศอัญเชิญพระบรมอัฐิจากพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทซึ่งเป็นริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่ห้าระยะทางหกสิบสามเมตรในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินตามพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและพระบรมวงศานุวงศ์เมื่อเทียบพระที่นั่งราเชนทรายานที่อัฒจันทร์ตะวันออกพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิประดิษฐานในพระวิมานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระสัมพุทธพันโนภาสแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระบรมอัฐิแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรไปบรรจุณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดบวรนิเวศวิหารโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หก วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและพระบรมวงศานุวงศ์ไปยังศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังในการนี้เลขาธิการพระราชวังกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระราชานุญาตอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเชิญเสด็จและยาตราริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศไปบรรจุที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดบวรนิเวศวิหาร เจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระพระอบพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรโดยพระราชยานจากพระศรีรัตนเจดีย์มีตำรวจหลวงนำไปออกประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วอัญเชิญไปถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณรถยนต์พระที่นั่งแล้วยาตราขบวนซึ่งเป็นขบวนยานยนต์มีขบวนกองเกียรติยศทหารม้ารักษาพระองค์เจ็ดสิบแปดม้านำและตามโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ในฐานะผู้บังคับการกองทหารม้าที่ยี่สิบเก้าส่งม้าชื่อเวคาลตาม้าทรงประจำพระองค์สายพันธุ์โฮสเนอร์วอมบรัดสีแซมขาวเพศเมียอายุสิบเอ็ดปีจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนำขบวนออกจากพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรีซึ่งเป็นริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่หกริ้วขบวนสุดท้ายในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งทรงอัญเชิญพระพระอบพระบรมราชสรีรางคารไปตามถนนหน้าพระลานเลี้ยวขวาถนนสนามชัยแล้วเลี้ยวซ้ายถนนกัลยาณไมตรีข้ามสะพานช้างโรงสีเลี้ยวขวาถนนอัสดางเลี้ยวซ้ายถนนราชบพิตรรถยนต์พระที่นั่งเชิญพระบรมราชสรีรางคารเทียบที่ประตูวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทหารกองกิตยศถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระพระอบพระบรมราชสรีรางคารเข้าซุ้มประตูวัด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะทรงกราบและเสด็จพระราชดำเนินตามพระบรมราชสรีรางคารซึ่งเจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญไปประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ในพระอุโบสถข้างพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานในพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรแล้วทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสามสิบรูปสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาสมเด็จพระอริยวงศาคตวาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายอดิเรกแล้วทรงบรรจุพระบรมราชสรีรางคารที่ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถทรงวางพวงมาลาของส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ ขณะนั้นชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรปี่กลองชนะทหารกองกิตยศถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามไปยังวัดบวรนิเวศวิหารตามเส้นทางจากถนนอัสดางถนนกัลยาณไมตรีถนนสนามชัยถนนราชดำเนินในถนนราชดำเนินกลางและถนนพระสุเมรุโดยขบวนทหารน้ำมและตามอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอีกส่วนหนึ่งไปบรรจุที่ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถระหว่างเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านได้มีประชาชนมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจำนวนมาก เมื่อรถยนต์พระที่นั่งอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารเทียบที่ประตูวัดบวรนิเวศวิหารเจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระผอบพระบรมราชสรีรางคารไปยังพระอุโบสถประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ข้างพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรแล้วทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหารสามสิบรูปสดับปกรณ์ถวายอนุโมทนา สมเด็จพระวรรณรัตน์ถวายอดิเรกแล้วทรงบรรจุพระบรมราชสรีรางคารที่ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถทรงวางพวงมาลาของส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะขณะนั้นชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสังแตรปีกลองชนะทหารกองกิตยศถวายความเคารพวงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับเป็นการเสร็จสิ้นการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่ทรงได้รับการยอมรับจากนานาประเทศและทรงได้รับการถวายสดุดีจากเหล่าพระราชวงศ์ทั่วโลกว่าทรงเป็นมิตรที่รักและพึงเคารพอย่างสูงสุดซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างสมพระเกียรติ
สมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรเลโซโทเสด็จพระราชดำเนินกลับภายหลังจากทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระราชาธิบดีเดวิดโมฮาโตเบเรงซีโซเลสซีที่สามและสมเด็จพระราชินีมาเซนาเตโมฮาโตเซอิโซแห่งราชอาณาจักรเลโซโทเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ อี เค สี่หนึ่งแปด เสด็จพระราชดำเนินกลับราชอาณาจักรเลโซโทภายหลังทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ส่งเสด็จและพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จในนามของรัฐบาลไทย สมเด็จพระราชาธิบดีเลสีที่สามแห่งราชอาณาจักรเลโซโทได้เสด็จพระราชดำเนินประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อส่งเข้าร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรอีกทั้งได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์เพื่อส่งเยี่ยมชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลายครั้ง
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงศึกษาธรรมชาติและร่วมกิจกรรมจิตอาสาณศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จไปยังศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชินี อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ทรงศึกษาธรรมชาติและร่วมกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับเยาวชนจิตอาสาที่ไปร่วมเรียนรู้และศึกษาธรรมชาติเมื่อเสด็จถึงทรงฟังการบรรยายความเป็นมาของศูนย์ ซึ่งกองทัพบกและองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล สำนักงานประเทศไทยจัดตั้งขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าชายเลน และเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน รวมทั้งเผยแพร่ความรู้ให้แก่นักเรียน และผู้ที่สนใจทั่วไป ในการนี้ทรงร่วมเล่นเกมปริศนาสรรพชีวิตที่บางปู ซึ่งเป็นกิจกรรมทดสอบความรู้เรื่องราวของป่าชายเลน มีทั้งพันไม้และสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศ จากนั้นประทับรถไฟฟ้าที่นั่ง เสด็จไปทอดพระเนตรโครงกระดูกวาฬบรูด้า ซึ่งเสียชีวิตและคลื่นซัดเข้ามาเกยฝั่งที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วาฬบรูด้าหรือวาฬแกลบเป็นวาฬที่มีขนาดใหญ่ ยาวประมาณ สิบเอ็ด เมตร ถ้าโตเต็มที่ยาวถึง สิบห้า เมตร เป็นสัตว์เลือดอุ่น เลี้ยงลูกด้วยนม ตั้งท้อง สิบถึงสิบสอง เดือน ให้ลูกครั้งละ หนึ่ง ตัว ลูกวาฬแรกเกิดมีความยาว สามถึงสี่ เมตร มีระยะให้นมไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือน สามารถพบเจอได้ในทะเลอ่าวไทยพร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรนกชนิดต่างๆ ณ เรือนสกุณา ซึ่งมีนกอพยพ นกประจำถิ่น และนกป่าชายเลน ที่เข้ามาหากินและสร้างรังวางไข่ บริเวณบ่อน้ำกร่อย เป็นจำนวนมาก โดยหลังจากมีการห้ามล่า และรณรงค์เพื่อการอนุรักษ์ ทำให้มีนกชนิดต่างๆ เข้ามาสร้างรังอาศัยอยู่เพิ่มมากขึ้น โอกาสนี้ทรงปล่อยปูแสมตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ในส่วนของพื้นที่ป่าชายเลนอนุรักษ์ ซึ่งได้รับการฟื้นฟู และมีการปลูกป่าเพิ่มเติม เป็นห้องเรียนทางธรรมชาติขนาดใหญ่ โดยเส้นทางศึกษาธรรมชาติมีระยะทางรวม สอง กิโลเมตร และมีจุดศึกษาเรียนรู้ไว้เป็นระยะ พร้อมกันนี้ทรงปล่อยหอยแดงและปลาตีน ปลากระจัง ลงในระบบนิเวศป่าชายเลน ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ และความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งวัดได้จากการพบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก โดยเฉพาะหอยแดงที่พบได้ในป่าชายเลนที่มีน้ำทะเลท่วมถึง กินแร่ธาตุในดินเป็นอาหาร ซึ่งเป็นตัวชี้วัดคุณภาพน้ำและความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ส่วนป่าอนุรักษ์ที่ได้จัดทำสะพานแขวนสำหรับเดินศึกษาเรือนยอดพันไม้ป่าชายเลน ซึ่งมี หกสิบห้า ชนิด สัตว์หน้าดิน หกสิบเจ็ด ชนิด ปลาน้ำกร่อย ปลาตีน สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์สะเทินน้ำสะท้อนบก ซึ่งเป็นห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศ ในการนี้ทรงปล่อยปูดำหรือปูทะเล เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ พร้อมทั้งทรงปลูกต้นแสมทะเล แสมขาว พันไม้ ป่าชายเลนที่พบมากที่สุดในบางปู เป็นไม้ที่มีรากขึ้นมาเหนือดิน ทำหน้าที่ตรึงลำต้น เวลาคลื่นหรือลมทะเลพัดมา อีกทั้งช่วยดักตะกอนดิน ส่วนใบที่ร่วงจะเป็นอาหารของปูแสม พร้อมกันนี้ทรงทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับเยาวชนจิตอาสาด้วยการเก็บขยะในพื้นที่บริเวณศูนย์เป็นการทำความดีเพื่อสังคมส่วนรวมตามพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนที่จะเสด็จไปยังสะพานสุขตาทอดพระเนตรนกอพยพซึ่งบินหนีความหนาวเย็นเพื่อมาอาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นในช่วงปลายเดือนตุลาคมโดยเฉพาะนกนางนวลซึ่งมีจำนวนมากโดยกลายเป็นสัญลักษณ์ของบางปูซึ่งเป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุล ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ